โตปวดหนาอยู่
มีได้ไงเข้ามาอยู่กับผมเป็นอาทิตย์แล้ว
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ถามผมต้องถามมันเลยว่าไอ้นี่
สายนี่ไงไอ้นี่คนสาย
พระแดงกับ
สายพระแดงกับสายลม
เสื้อดำเลย
ไม่รู้จักชื่อ
ไหน
ไม่เป็นไร
ไอ้ร้อยเวร ว่าที่พันตำรวจตรี
ไอ้ฝั่งนู้นจะมาฟังไอ้นี่ไอ้นี่จะช่วยมาช่วยไอ้นี่ไงมันไปด้วยกัน
คือตำรวจนี่ตัวมันใส่เสื้อแดงเนี่ย อันนี้ก็
พาน้องเลย เอาอย่างเร็วๆอันนี้เดี๋ยวถามเอาอย่าง
อ่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่ะเราเล่ามาเลย
ไอ้ตัวเล็กเรื่องมันเป็นยังไงอะลูกไม่ต้องหันมาเรื่องเป็นไงลูก
มันเริ่มจากที่ตอนแรก คือมัน
มองนี่ไว้มองนี่ไว้
มีปัญหามีเหมือนมีปัญหากันมานานอยู่แล้วครับ
ยังไงครับ
แล้วก็แบบ มันเป็น มีปัญหามาแล้วช่วงเทอมสองเนี่ยครับมันเริ่มมาแบบเริ่มแบบ มาทำเริ่มมายุ่งเริ่มมาทำร้ายพวกผมเลย
แพทย์
ตั้งแต่แบบรุมกระทืบหรือไม่อะไรก็พวกนี้ในโรงเรียนอะไรเงี้ย
ชื่ออะไร
แล้ววันนี้ตอนที่ผมกำลัง
ไม่ใช่
รอเพื่อนอยู่ก็มีตำรวจเข้ามาไงครับแล้วพอตำรวจออกไปเพื่อนผมก็มาแล้วผมก็นั่งรถไปกับเพื่อนแป๊บเดียวเองครับ พวกนั้นก็อยู่จอดรอเลยนะสองคันตรงปั๊มน้ำมัน แล้วพอมันสวมเสื้อขาวมาหมดเลยแล้วพอมันขับตอนแรกพวกผมนึกว่า
ปชรใช่ไหม
บางปูครับแล้วพอพวกมันขับออกมา ผมอันนี้ริมอันนี้ด้านซ้ายครับพี่อันนี้ริมขวาสุดอันนี้ริมซ้ายสุดพวกมันเริ่มจากด้านซ้ายริมซ้ายสุดอะพี่ค่อยๆมาเข้ามาใกล้ผม แล้วผมพอผมมองเรื่อยๆพอมันเริ่มเข้ามาใกล้ผมเริ่มเห็นว่า
เดี๋ยวอันนี้ให้ลงเลยไหมเป็นหลักฐาน
มันใส่ขาม้าแล้วก็ใส่เป็น
ขโมยป้ายราชการแต่เขาไปเจอเขาไปซ่อมแล้วป้ายห้ามเลี้ยวขวา
ไอเนี่ย รองเท้าของสถาบันผมผมก็เลยรู้เลยว่าเออไอเนี่ยโรงเรียนเดียวกันแล้วพอ
เลี้ยวขวา ไม่ใช่เป็นคนไปชน
พยายามจะขโมยอะฮะ
มันเข้ามาใกล้ สุดๆแล้วอะพี่
แต่เขาไปเจอ
แต่
พอมันใกล้ตรงเนี้ย
ไม่เจอเข้าก็
เขาก็เลยไปซ่อมให้
พอมันถาม ก่อนเลยมึงสายไหน
ได้
แต่ไปถึงแถวนานาสาวัต
พอเราเพื่อนเพื่อนผมคนขับหันกลับไปตอบปุ๊บว่า
ลงได้ไหม
มีร้อยเอก
หันกลับไปตอบเสร็จปุ๊บมันก็
ได้ครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวลงนี้ครับเราลงเลย
ไอ้นี่แหละครับถีบแล้วก็
แทงเลย
เริ่มเลยครับ
แล้วแทงเราเพื่อนเราไปกี่ที
อะไรนะ
เพื่อนแทงเพื่อนเราไปกี่ที
แทงเพื่อนเราไม่ผมเป็นคนโดนแทงผมเป็นคน
ไม่ใช่คนนั้นน่ะแทงเพื่อนเราไปกี่ที
เพื่อนผมคนเนี้ยนะ
เออ
เพื่อนเพื่อนไม่โดนแทงครับมีแค่ผมคนเดียวที่โดนฟันครับ
อ๋อโดนฟัน
อ๋อ
ลงไปช่วยตัวนั้นลงช่วย
เพื่อนเราลงไปช่วยใช่ไหมแล้วก็แทงสวนรุ่นพี่ไป
ลงไปช่วยแล้วแทงเขาตาย
ใช่ครับคือพอมันเข้ามามันก็แบบใกล้แล้วครับก็ผมก็ผลักมันออกมันก็เข้ามานี่
ไปช่วยเขา
อืม
ช่วยเขา
แล้วรู้ไหมว่าเป็นโรงเรียนเดียวกัน
รู้อะ
แล้วทำไมมันถึงได้ตีกันโรงเรียนเดียวกันนะครับ
คนละสายคนละสายใช่ไหม
เคยเคยแก้เคยเหมือนแบบอาจารย์เคยพยายามแก้แต่ก็แบบ ไม่เคยหายอ่ะพวกมันก็ไม่ยอมอ่ะ
อันนั้น
มีเรื่องกันภายในอยู่แล้วใช่ไหม
เหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ไง
ไอ้นั้นอ่ะไอ้นั้นใส่อะไรครับ
พระประดูเอ้ยกระฉูดพระกระฉูดพระประแดงครับ
ชู ของเราอ่ะ
อ่านี่แล้วเราอ่ะ
รวมมีสำโรง
อืม
สำโรงคือไม่ถูกกันใช่ไหมสองกลุ่มนี้
รวมมิตร
ใช่ครับ
อืม
แล้วก่อนหน้าที่จะแทงกันตำรวจมาค้นพวกเราไปรอบแล้ว
ใช่ครับตำรวจมาค้นมาค้นแค่ผมครับแต่
เราไม่มีอะไร
ใช่ครับผมไม่มีอะไร
แล้วได้ค้นฝ่ายคนที่พกมีดไหม
ฝ่ายเลย
ฝ่ายคนที่ตายอ่ะ
กระชูดอะ
ฝ่ายตายเหมือน
มันรออยู่แล้ว
ตำรวจเหมือนบอกว่าน่าจะเห็นพวกตำรวจที่เข้ามามันเลยขับออกว่ามันน่าจะเข้ามาแล้วขับออกไปแล้วไปรอไง
อ๋อ
อ๋อ
เอาพูดง่ายๆว่ากำลังจะมีเรื่องกันแล้วตำรวจมาก่อน
ไม่ใช่ครับก่อนหน้านั้นผมไม่รู้เลยครับตำรวจเขาบอกว่าเหมือนแบบ
ไม่บอกไม่รู้จักนายยอดไหม
คือมายืนคุยกับผมใช่ไหมครับเขามายืนคุยกับผมแล้ว
อืม
เหมือนแบบมันจะขับเข้ามาแต่มันเห็นตำรวจก่อนมันก็เลยขับออกไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ทีแรกจะเล่นแล้วรอบนึงแล้วแหละเห็นตำรวจ
ใช่ แต่เห็นตำรวจอยู่แล้ว
ก็เลยขับออกไปไป
ก็เลยไป
ไปรออยู่ตรงปั๊มเชลใช่ไหมที่เราเห็นนะ
จอดรออีก
ไม่ใช่ปั๊มเชลครับเป็นปั๊มสีเหลืองอะ
เออเออเออ
ปั๊มอะไรวะ
ปั๊มตรง
ไอไอ้นั่นแหละเอโต้อะไรน่ะ
ตอนหลังมีเรื่องบอกรู้จักกูลูกน้อง
ปั๊มน้ำมัน
ไว้ว่า ตามนี้ถ้าเดือนกว่านะ